ว่าขาวอยู่กลางขาวไปกลางขาวกลางขาวเดินมาเฮ้ยยลามาเลยยองแล้วก็ลอเลยยองนี่ละเฮ้เอ้าอยากกินน้ำลำไยน้ำลำไยเลยย้อยเลยยา
น้องๆโกรธโกรธกันเหรอคะเนี่ยน้องๆโกรธใครมาคะเนี่ย <laughs>
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทยับใหญ่เวอร์แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะมารีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่นะคะ บ้านแคมป์ในช่วง summer นี้นะคะนั่นเองค่ะ เย่ summer ตรงไหนนี่มัน rainy แล้วนะคะนี่มันหน้าฝนแล้วนะคะ <laughs> เอาเป็นว่ามันคือ summer camp นะคะ แล้ววันนี้นะคะ เอฟ ซี ที่จะร่วมมารีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่ไปด้วยกันนะคะ มีน้องโฟโมสนะคะมีน้องมีนะคะ น้องครีม น้องนิลิน น้องแก้ม น้องไฮดี้นะคะ ไฮดี้เดอะเฟสหรือเปล่า น้องอะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็น้องอะไรไม่รู้ แล้วก็น้องฟอรันนะคะ แล้วก็น้อง น้องกัปตัน น้องแคปเทนนะคะ น้องโทมัสนะคะ น้องน้ำหนาว น้องอะไรไม่รู้นะคะ น้องต้นอ้นนะคะ น้องน้ำมนต์ น้องแก้มใสนะคะน้องอะไรกันครับเนี่ย <laughs> น้อง น้องปลายฟ้า น้องใบหม่อนนะคะ แล้วก็น้องพอใจนั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปแบบริต้าแบบนี้ก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat นะคะ ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าอัดคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เสื้อในชีวิตจริงนะคะ ซื้อสองตัวได้รับ add ด้วยใครที่อยากได้ก็ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทชอบจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะ สุดท้ายฝากเพลงมีให้รักซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยนะคะ ฟังเพลงนี้หน้าช่องเลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราเริ่มไปดูสิ่งที่อัปเดตใหม่ในวันนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไป รู้สึกว่าจะเป็นบ้านใหม่นะคะ ที่อัปเดตใหม่เราไปกันเลย น้องๆตามมาค่ะ เราไม่มีรถขนส่งแรงงานพม่าใดๆทั้งนั้น เราเป็นระบบเดินนะคะ ระบบเดิน ทุกคนเดินมา เดินตามกันมา เดินมา เดินมา ฮัลโหล ทุกคนเดินมาค่ะ มาค่ะ ฝูงซอมบี้ทั้งหลาย มาค่ะ มาค่ะมาดูกันว่ามันคืออะไรนะคะ สิ่งที่อัปเดตใหม่ บอกตรงว่าพี่ริต้าก็ยังไม่ได้มาดูนะคะ เพราะเขาเพิ่งอัปเดตเมื่อคืนนะคะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะมาเห็นกันนะคะ ดูซิว่ามันเป็นยังไงอะ summer camp อุ๊ยแลดูอลังการเวอร์แต่ว่ามันไม่มีสีแดงๆนะคะ แปลว่าไม่มีความลับนะ เดี๋ยวดูซิเป็นยังไง อุ๊ยโหอลังการเวอร์ It's cool summer เป็น summer camp นะคะ อย่างเงี้ยเรามาทำพวกค่ายลูกเสืออะไรอย่างเงี้ย ดีเลยแบบมาตั้งแคมปิ้งใดๆกันนะคะ เออ เขาทำดีอยู่นะ เออ เนาะใบหม่อนไฮดี้นะคะนี่ อุ๊ย อุ๊ยเขาเหมือนเป็นค่ายพักแรมจริงๆเลยอะเหมือนพวกแบบเกณฑ์ทหารเลยอะทุกคน เออ จริงๆนะ เหมือนพวกเกณฑ์ทหารเลยอะแบบเป็น feel ทหารอะไรอย่างงี้เลยนะ จริงๆ เออ เหมือนแบบ feel รอดอเกณฑ์ทหาร จริงๆมันก็คือค่ายพักแรมเนี่ยนะคะ เออ summer camp นะคะ อย่างนี้เราต้องทำคอนเทนต์นะคะ นักเรียนนะคะ ไปเข้าค่ายลูกเสือกันอีกรอบหนึ่ง เพราะครั้งที่แล้วเราไปเข้าค่ายกันตรงนู้นนะคะ แต่ครั้งนี้เราน่าจะเข้าค่ายตรงนี้ได้แล้ว ว้า วสวยงามนะสวยงามเราน่าจะมาเล่นซ่อนแอบที่นี่ได้อยู่นะใช่ไหมล่ะถึงแม้มันจะดูไม่ค่อยมีอะไรน้องๆนะคะประมาณสมมุติว่าเล่นกันยี่สิบคนนะคะน้องๆสักสิบห้าคนนะคะเขาคงจะไปแอบในต้นไม้กันนะคะจะล่าแบ้กันเลยทีเดียวเชียวนะคะมีมีมีที่ให้นั่งนะคะจำนวนหกที่ด้วยอุ้ยห้องน้ำเป็นยังไงอะอุ้ยห้องน้ำแบบอุ้ยห้องน้ำมินิมอลพี่ริต้าชอบมันไม่เชิงมินิมอลเขาเรียกอะไรห้องน้ำแบบป่าป่าเออห้องน้ำแบบเข้าธีมเลยนะอุ้ยเขาทำดีมากเลยอะแล้วก็มีให้เปลี่ยนด้วยเนาะเนี่ยเนี่ยมีตรงนี้ให้เปลี่ยนด้วยอันนี้แบบอุ้ยสามารถเปลี่ยนได้หกแบบเลยเราจะทำเป็นค่ายหรือว่าจะทำเป็นอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยหรออุ้ยดีจังเลยทุกคนออกมาทุกคนออกมาทุกคนออกมานะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกันเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยกดไม่ได้นะคะเนี่ยกดไม่ได้เพราะติดน้องเนี่ยแหละช่วยด้วยทุกคนออกมาค่ะมันกดไม่ได้อะกำลังคิดว่าที่มันกดไม่ได้เพราะว่ามีน้องๆอยู่เหรอน้องๆออกมาหน่อยค่ะออกมาจากบ้านหน่อยค่ะน้องนั่งนิ่งเลยนะคะน้องนั่งนิ่งกันเลยเดี๋ยวพี่ริต้าต้องเข็นออกมาแล้วนะคะถ้าเกิดน้องไม่ออกมาใครป่วยเนี่ยใครวางพบกับตันเหรอออกมาค่ะทุกคนออกมานะนี่พี่ริต้าเปลี่ยนได้แล้วฟึบไหนดูสิอันนี้เป็นไงอ่ะอุ้ยเป็นบ่อน้ำเหรอโอ้โห my god แล้วแล้วแล้วน้ำลึกด้วยแป๊บนึงนะขอขอใช้ไฟฉายนิดนึงดูมันเป็นอะไรยังไงอ่ะ Oh my god Oh my god Oh my Oh my god yes yes นะ my god นี่เราสามารถมาดำน้ำนะคะดูปะการังได้โอ้โหค่ายนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะแต่ห้องอะไรน่าจะเหมือนเดิมเนาะห้องพักอ้างแรมอะไรเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมแต่ตรงกลางเปลี่ยนนะคะอุ๊ยซึ่งมันอลังการมากอะโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้าสุดๆเลยอะอุ๊ยดีจังน้องๆตกปลากันด้วยเหรออ๋อมันตกปลาได้เหรอพี่ริต้ากดลบพ็อปในบ้านได้ไหม ได้เลยกดแล้วค่ะสวยงามนะคะสวยงามอะเราไปดูอันต่อไปกันว่ามันจะเป็นอะไรมันคืออะไรนี้ออกมาหน่อยอุ๊ยอันต่อไปต้องมี วี ไอ พี เท่านั้นซึ่งโชคดีที่พี่ริต้ามี วี ไอ พี นะคะทุกคนออกมาค่ะทุกคนออกมางับออกมาเลยงับน้องๆไปถ่ายรูปอะไรอยู่กันตรงนั้นคะออกมาได้แล้วออกมาค่ะยังกดไม่ได้นะคะน้องต้องออกมากันเยอะๆก่อนโฟบอสยังนั่งนิ่งอยู่เลยนะคะทุกคนออกมาเร็วทุกคนออกมาเร็วโอเคกดได้แล้วนี่อันนี้คือ วี ไอ พี วี ไอ พี คืออะไรคือตรงกลางเป็นโล่งๆมีบ้านพักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือขึ้นไปเหรอกระท่อมปลายนาเหรอคือยังไงนะมีกระเพาะกระท่อมปลายนาเพิ่มเข้ามาอุ๊ยมีชิงช้าที่ไม่รู้ว่าน้องมามาใส่ไว้หรือว่ามันมีให้อยู่แล้วนะคะเออมีกระท่อมปลายนาเพิ่มเข้ามาแค่นี้นะ วี ไอ พี วี ไอ พี มีกระท่อมปลายนาน้องจ๋าเติมเก้าร้อย Robux เพื่อกระท่อมปลายนากันเถอะ <laughs> งงมากเลยอ่ะกระท่อมปลายนาอุ้ยตรงนี้เหยียบได้นี่นะอ๋อคือมันมันก็สวยแหละมันก็มันก็ดูเหมือนปีนเขาอะไรดีนะคะพี่ริต้าว่ามันแอบคล้ายแบบว่าแบบเดินป่า something อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นธีมเขาเนาะน้องมี่มีมี่มีมีทำอะไรคะเนี่ยตีกระจกบ้านพี่ริต้าเหรอคะเนี่ยมาทุกคนออกมาค่ะเอาต่อไปออกมางับเราไปดูอันที่สี่กันเขามีหลายอันมากมายนี่อ่ะอันที่สี่คือธนูยิงธนูนะคะมา I think it's just a cupid ฮูฮู งานยิงไม่โดนเลย เรายังไม่เคยมาแข่งยิงธนูกันเลยนะเนี่ย ความแม่นนะคะนี่ความแม่นว่าใครจะแม่นกว่ากัน เดี๋ยวไว้เราต้องมาแข่งยิงธนูกันแล้วนะคะเนี่ย ยังไม่เคยแข่งยิงธนู อุ้ยตรงนั้น I give a second chance Cupid เอ้ยโดนปะโดนปะว้ายเกือบโดนนะคะ เกือบโดนตรงกลาง อุ้ยตรงนู้นสูงสูงมากเลยอะเออเราเราแข่งยิงธนูได้เลยเนี่ย อุ้ยเฉียดเฉียดเฉียดไปนิดนึงนะคะ I'm so lonely โฮมิไทลี <laughs> ธนูมากมายเลยนะคะ มีมีมีธนูมากมายให้ยิง มีเป้านะคะ มากมายให้ยิงเลย ดีมากดีมากนะคะ แล้วชิงช้านี่น้องมาวางไว้หรือว่า หรือว่าเขามีให้อยู่แล้วนะพี่ริต้าเริ่มสับสนแล้วกดลบพอแป๊บนั่นอ๋อน้องน้องมาวางเองนะคะ ไม่ใช่เขามีให้ฮะมาเรามาดูอันต่อไปกันออกมางับอันต่อไปกัน เมื่อกี้มีเป้าธนูมากมายเลยนะคะ อันต่อไปเหมือนเป็น feel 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 ร้านอาหาร something เลยค่ะ มามาทุกคนมาแปะอย่างเงี้ยแปลว่าถ้าเกิดเรามาเข้าค่ายกันนะเราจะมีกิจกรรมทำมากมาย ไม่ว่าจะเดินรอบกองไฟหรือใด ๆ มีกิจกรรมทำมากมายนะอันนี้เป็นไงดูสิเฮ้ยอะไรอะการแสดงอะไรเงี้ยหรออย่างเงี้ยหรอกว้าขาวอยู่กับเขาอะไรเงี้ยหรอมีการแสดงนะคะทางสามารถทำการแสดงตรงนี้ได้แล้วก็มีคนนั่งดูนะคะโอ้โหกิจกรรมมากมายเลยในบ้านแคมป์นะคะ การอัปเดตครั้งนี้อลังการมากมายเลยนะคะ
ว่าขาวอยู่กับขาวไปกับขาวก็ขาวเดินมาเฮ้ยันหลามาเลยยอแล้วก็หล่อเลยยออีละเฮ้เอ้าอยากกินน้ำลำไยน้ำลำไยเลย
ย้อยหลนยาน่ารักนะคะ น่ารักผู้ดูก็ตั้งใจดูกันน่าดูเลยนะคะ ตั้งใจดูกันน่าดูฮ่าฮ่าอ้ายน้องๆพี่ริต้าน่ารักนะใส่เสื้อริต้าคิทแคทแล้วยิ่งน่ารักเลยนะคะเนี่ยใครไปใส่เสื้อริต้าคิทแคทออกจากแก๊งเราไป สรุปใส่กันทุกคนเลยนะคะ น่ารักมากเลย คนนี้ใครคะเนี่ยฝรั่งเหรอ <laughs> ชื่ออะไรนะเอวาเลียน เอเลียน อันสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อันสุดท้ายแล้วนะคะทำใจร่มๆไว้แล้วออกมางับมาค่ะ น้ำหนาวเปลี่ยนไปนะคะเนี่ยปกติน้ำหนาวจะมาในธีมสีม่วงออกมากันเลยเก่งมากค่ะน้องๆ มาอันสุดท้ายแล้วอุ้ยอุ้ยไฟจริงๆเลยอะอันนี้เหมือนเวทีเดินแบบเลยค่ะไฟเออเหมือนเรากำลังทำพิธี something วะเนี่ยเฮ้ยทำพิธี something เวอร์อะอุ้ยน้องฉีกขาด้วยอะอะไรเนี่ยแคปเทนแคปเทนเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรอโอ้โหตรงนี้นะคะว้าวไฟเออร์จริงๆนะคะว้าว my god ไฟเยอะจริงๆแต่ไฟไม่เห็นติดตูดเลยนะคะเนี่ยก็คือบ้านเนี่ยมันจะมีเหมือนเดิมแต่ที่จะแตกต่างไปก็คือตรงกลางอะเนาะว่าแบบจะให้มาในธีมอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเหมือนจะมีอุปกรณ์อัปเดตใหม่มาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดูกันมีอุปกรณ์ something อ๋อมีเนี่ยมีธนูอัปเดตใหม่นะคะ เป็นอุปกรณ์เอ๊ะปกติธนูเขาก็มีอยู่แล้วไม่ใช่หรอถ้าจะไม่ผิดไม่ใช่หรอธนูมีอยู่แล้วนะแต่ว่าเหมือนเขาเปลี่ยนใหม่ให้มันยิงได้แม่นยำขึ้นพี่นิต้าว่าเขาเปลี่ยนใหม่เนี่ยเนี่ยเขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้มันแบบมีท่ายิงเพราะปกติมันไม่มีท่ายิงนะคะตอนนี้แบบเปลี่ยนใหม่ให้มีท่ายิงแล้วโอเค แล้วอุปกรณ์อย่างอื่นไม่มีเนาะอัปเดตใหม่ มีไหมนะเดี๋ยวดูก่อน ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ อุปกรณ์มีอุปกรณ์เดียวคือธนูที่อัปเดตใหม่ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ prop นะคะ prop ที่อัปเดตใหม่ พี่ริต้าเสนออะไรไป พี่ริต้าชอบที่เขาเอาไปปรับเปลี่ยนนะ ที่แบบว่าเขาสร้างสัญลักษณ์ว่าอันนี้คือสิ่งที่อัปเดตใหม่มานะ ให้เรารู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นเราก็ไม่รู้จริงๆว่าอะไรมันอัพใหม่ อันนี้นะคะ คืออะไรอะเรือเหรอ เรือนอน เอาไว้เล่นเก้าอี้ดนตรีนอนกันนะคะ เก้าอี้นอนตีกัน แล้วก็มีอะไรนะเอะแค่นี้เหรอ เอ๊ะแค่นี้เหรอ ยังมีอีกยังมีอีก back กลับไป เหมือนจะมีอาหารอัปเดตใหม่ด้วยเหรอ อะไรอะเฮ้ยอะไรอะอันนี้คืออะไรอะไข่ดาวเหรอ คืออะไรอะ เซต breakfast ค่ะ มันเหมือนเป็นเซต breakfast พวกออมเล็ตอะไรพวกนี้ อันเดียวขอบคุณค่ะ อันเดียวเหรอ มีอะไรอีกอะเออ หมดแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย ไม่เห็นแล้วนะ มีอะไรอัพใหม่ไม่มีแล้วนะ มีมีพ็อปแค่สองอย่างเหรอคะที่อัพใหม่ จริงจังปะเนี่ย จริงๆตอนแรกพี่ริต้าเหมือนเห็นสัญลักษณ์ขึ้นมาอีกนะ อ๋อมีอันนี้ด้วยหรือเปล่า นี่ไงนี่นี่มีอันนี้ด้วยสามอันสามอันสามอัน อ๋อ อันนี้คืออะไรนะ อ๋อลูกโป่งโยนทำไมนะ โยน อ๋อปลาที่เป็นสาวน้อยตกน้ำไง มีสามอันสามอัน มีเปยวนที่ทอดไข่ดาวแล้วก็กล่องลูกโป่งน้ำอ๋อ มีแค่สามอันจริงด้วย เรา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 จะสาดกันทำไมนะคะ อันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดมีเพราะอันเนี้ยเราก็แบบเราจะทำพวกงานวงงานวัดอะไรที่มันรู้โอ้โห ตอนนี้มัน splash splash กันไปหมดแล้วนะคะน้องๆ น้องๆโกรธโกรธกันเหรอคะเนี่ย น้องๆโกรธใครมาคะเนี่ย <laughs> พอดีประจำเดือนดูมาไม่ปกติอะค่ะ งงมาก น้องปลาแบบสาดแบบเหมือนทำสงครามอะสงคราม splash นะคะ โอ้โห มีอะไรอีกเนี่ย ขอบคุณนะคะสำหรับลูกโป่ง เฮ้ยปลาวะให้พี่ลิต้าด้วย โอ้โห นี่ปลานะคะปลาปลาปลาสนุกสนานน่าดูเลยนะคะเนี่ยกระแสก็ไปเชื่อตัวไม่ได้สาดกูกระแสซา โอ้โห น้อง น้องโกรธใครมากันคะเนี่ยปลาหมดไม่สนลูกใคร สงกรานต์ป่ะเออ ใช่ feel สงกรานต์เวอร์นะคะ สงกรานต์ปีหน้าเราต้องมา splash splash กันแล้วนะคะ มีอะไรอีกไหมเนี่ย อ๋อ มีแค่นี้เลยค่ะ มีแค่นี้เลย โอเค สิ่งที่อัปเดตใหม่ก็มีธนูนะคะ ที่เขาปรับปรุง แล้วก็มีพร็อพสามอันอัปเดตใหม่ แต่พี่ริต้าชอบลูกโป่งน้ำที่สุดแล้วมันดู splash splash กันดีนะคะ <laughs> โอเค ทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวนะคะ เรียกว่าเป็นบ้านแคมป์นะคะ อัปเดตใหม่ที่พี่ริต้าชอบมากเลยนะคะ อัปเดตครั้งนี้พี่ริต้าให้คะแนนเจ็ดเต็มสิบละกัน เพราะว่าเพราะว่าเขาดูมีความพยายามที่สร้างมาตั้งหกแบบเลยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ มันดูแบบหลากหลายดี แต่ว่าพวกอุปกรณ์กับพ็อปที่อัปเดตมาเนี่ยน้อยไปหน่อยนะคะพี่ริต้าว่ามันก็เลยมีแค่ ก็บอกโอ้ยบ้านแคมป์แค่นี้ก็อลังการแล้วค่ะ จริงๆเขาอัปเดตทุก week เลยนะ พี่พี่โบเขาคงเหนื่อยน่าดูนะคะ ก็คือคนสร้าง map นั่นเองค่ะ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe นะก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝาก ไอ จี และ TikTok นะคะ rita underscore kitcat เพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวแคทแต่ตัวตอนนี้ตัวพี่ริต้าไปไหนละเพื่อที่เราจะเข้ากลุ่มครอบครัวแคทนะตรงหน้าโปรไฟล์ที่เขียนคำว่าครอบครัวแคทนะคะ จิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟว่าทีมริต้านั่นเองนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย